แงวแงว แงวแงว ว่ายังไงลูก ว่ายังไง เจ้าเสือน้อย ว่ายังไงครับ ทานข้าวหรือยัง หือ ยังไม่ทานเหรอ หือ เจ้าชื่ออะไร บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ เจ้าชื่ออะไร เจ้าลายใช่ไหม ลาย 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 ชื่อลายใช่ไหม หือ บอกข้อยมาเดี๋ยวนี้ เจ้าชื่ออะไร บ้านอยู่ตรงไหน หือ บ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย หือ จับมือหน่อยมา Shake hand มา จับมือมาเร็ว มา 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 โอ้ จับหัวหน่อย โอ้ เดี๋ยวเขาจะมาตามแล้ว บ้านอยู่ตรงไหน หือ บ้านอยู่ตรงไหน บ้านอยู่ตรงไหน เอ้า บ้านอยู่ตรงไหน เอ้า โอ้โห มาคุยกันก่อน คุยกันก่อน ไม่ยอมคุยกันเลย แล้วเข้ามาบ้านเขาได้ไงอ่ะ หือ มาคุยกันก่อน หิวข้าวแล้วเหรอ หือ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้กินนะ เดี๋ยวข้าจะตั้งชื่อให้เจ้า เจ้าลายเสือ โอเคนะ ตั้งชื่อให้แล้ว เจ้าลายเสือ หันหน้ามาก่อน เจ้าลายเสือ หันหน้ามา โอเคไหม ถ้าโอเคก็ร้องบอก เจ้าลายเสือ โอเคไหม หือ เจ้าลายเสือ โอเคไหมเจ้า เจ้าลายเสือครับ พี่น้อง เพิ่นมาจากทางใดบุ เพิ่นแวะมาเล่นนำ มาฮ้องงาวงาวงาว เอ้า ร้องให้ฟังหน่อย ว้าว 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 ว้าว